ช่วยเข็นมาปั๊บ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 
เนาะใครมาพูดแล้วก็เพื่อของเอามาเอาเลย
พี่เอเอา ยีนเอวยืดส้มมาสอง ให้หมดเป็นโกดังโกดัง ยีนเอวยืดอ่ะหนึ่งเอาหนึ่งเพราะว่ามีตรงนี้แล้วหนึ่งเอามาอีกหนึ่ง แล้วก็
ตัดเลยเปล่า ตัดเลย
ยีนเอวยืดแดง ยีนเอวยืดส้มหนึ่งยีนเอวยืดแดงหนึ่ง แล้วก็ช่วยพี่เมฆเอา AUS มาอีกหนึ่ง คนละสามใช่ปะ สวัสดีค่ะวันนี้มาเร็วนิดนึง
ว่าเอามาฝั่งนี้อะเขาเอาถุงไปหรือเอามาฝั่งข้างว่าไม่รู้
วันนี้มาเร็วนิดนึงเปิดเสื้อผ้าร่มให้อีกเช่นเคยนะคะพี่ ของลงเยอะมากนะคะเสื้อผ้าร่มนะคะใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้สั่งนะคะพี่ จัดได้เลย ป้ายส้มป้ายเดิมในตำนาน ขายนานมากจริงๆพี่ ใครอยากลองลองได้เลยโอ้สวยเลยจ้ะใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวจัดส่งฟรีกระสอบรีวิวกระสอบเดียวที่ส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งจ่ายปลายทาง ใครอยากลุ้นเองซื้อกระสอบใหม่ใครไม่ชอบลุ้นอยากเห็นของซื้อกระสอบรีวิวได้เลยพี่ อย่างนะ <laughs> ปรับกล้องก่อนซิปสวมเหมือนเดิมพี่รีวิวทุกวันเสื้อผ้าร่มนะคะชายหญิงเหมือนเดิม ใส่คลุมได้หมดนะคะ ใส่คลุมแบบสวยๆกันแดดกันลมเป็นแฟชั่นนะคะได้หมดนะ ผู้ชายผู้หญิงได้หมดพี่ เด็กหนุ่มวัยรุ่นอุ้ย US อันนี้ Air Force นะ
ถ้าสมมติว่าพี่สะบัดอย่างนี้แล้วก็ซิปมันโดนหัวหน้าผากเนี้ย
กระแทกหน้าฮาวายยังไม่เข้าค่ะเพิ่งหมดไป
จะโกรธพี่ไหม
โกรธ
นาฬิกายังแตกอะคิดดูดิ เฮ้ยแป๊บซี่เปล่า
แบบสิ ใครรับ อ้าวพี่เฉลิมพลรับรีวิวโอเคกดไลค์ให้พี่เฉลิมพล 2,900 ส่งฟรี เป็นเสื้อคลุมนะคะกันแดดกันลมได้เลยพี่ใส่ขับรถใส่ ไปสวนไปนาไปไร่ นะคะผู้ชายผู้หญิงได้หมดพี่
แผนที่โลกวะนี่ แผนที่โลกวะนี่
ข้างในมันเป็นเหมือนแบบลายแผนที่
ไปไหนไม่มีหลงนะใส่เสื้อตัวนี้
<laughs> มีทั้งคุมสีคุมโทนมีสีสันมีหมดนะพี่นะกระสอบหนึ่งค้ากันนะคะแบบละตัวไม่ซ้ำกันลูกค้าแต่งานค่อนข้างสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะนะคะ เนี่ยเป็นเสื้อคลุมนะเป็นแฟชั่นเนี่ยผู้หญิงก็ใส่ได้แบบเนี้ย ใส่ไปเที่ยวได้หมดนะคะ ใครจะสั่งกันได้เลย ผ้าดี US Air พี่โก้หนูเห็นเขาขายจริงๆไอ้ US Air Force นั่นน่ะ สวยนะแล้วมันมี reflect นะ มันเป็น reflect ด้วยนะ แบบ สะท้อนแสงอะ
เคยเห็นนะนี่ปะ เหมือนแพทย์สนามอะไรสักอย่าง
ใช่มันจะมี reflect เนี่ยพี่ผ้าดีมากเลยนะ ใส่แบบ คุมเก๋ๆไนกี้ตัวนี้เป็นเสื้อกอล์ฟนะคะเป็นกั๊ก ติดมาหนึ่งตัว ใครจะสั่งได้เลยพี่ใส่คุมกันแดดดีนะคะพี่บอกเลย วันนี้ The North Face ค่ะ เนี่ยผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ใส่ดีเลย อุ้ย
เอาคึกอะไรกันเนี่ย
ไอมาออกไปเลยลูก เด็กๆรวย รวยมารวยออกไปลูก ใช่ปะมันมีสามสี มันเป็นแบบ reflect อะสะท้อนแสงระยิบระยับ
ขอใสหน่อย
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วน
บอกไม่ได้เจอ
แชมเปี้ยนค่ะ อ๋อดำน้ำเงินเทาใช่ไหม หนูก็เห็นแวบๆ under แต่สวยอะพี่ตัวนั้นอะ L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  มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบออกมาออกน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะพี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้ไม่เกิน 10% ค่ะรุ่นนี้ มีบ้างนิดหน่อยค่ะ ตัวนี้ under ค่ะ นี่ แต่ผ้าค่อนข้างดีเลยพี่อุ้ยอันนี้น่ารักจังเลย เนี่ยผู้หญิงใส่ได้นะคะ กันแดดกันลมตัวนี้โคลัมเบีย อ๋อเป็นเสื้อทหารอเมริกาใช่ปะ มันอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้แต่หนูเห็นเคยเห็น ไนกี้ค่ะ เคยเห็นน่ะแต่มันก็ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยบ่อยนะคะแต่ก็เคยได้ ไอ้รุ่นนั้นน่ะ LL อีกแล้ว อุ้ยร้อนแท้วะ รีบ็อกค่ะ นี่ แบรนด์กีฬาก็มีติดนะคะ เสียงอะไรวะ
เสียงไอ้รวย
มารวย
ไอ้รวยเหงาแล้วไง
ไอ้รวยแผลหายทำหมันต่อเลยปะเนี่ย
กลัวอย่างเดียวอ่ะมันจะปีกวิเวกเหมือนไอ้พวกนี้
ไม่เป็นไรปีกวิเวก
มะลิแม่งไม่อ้อนแล้วนะเดี๋ยวนี้
ยกออกเลยเลย
เออ ขอบ
งานค่อนข้างสะอาดอยู่แล้วนะคะรุ่นนี้
ไม่ได้ต่อ
ครอบเหรอ อะไรวะ
ไม่เหมือนเป็นใส่แค่ไม่ทั้งตัวเสียบแค่แขนน่ะ
อ๋อกันแดดเนาะ
เสียบแค่ตรงแขนน่ะ เสียบใส่แค่แขนเฉยๆเอาเร็ว จะได้งานอื่นต่อรัวๆไปเลย
แล้วจะวางยังไงวะ
เดี๋ยวเพิ่งห่อก็ได้เข็นมาก่อนมันร้อนเข็นมาวางก่อน
เฮ้ยมันมีช่วงอะไรไม่รู้
เนี่ยมันใส่แค่ตรงแขนไง
เพื่อ
มีนะแบบไม่ต้องใส่ทั้งตัวใส่คลุมเฉยๆอะ
เออ
โอ้ตายละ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 โอ้ยมาเช้า <laughs> เกือบแล้วมาโอ้ยตาช่างด้วย
เป็นไง เป็นไง
แตกแล้วมั้ง
โอ้โหมันวิ่งเล่นกันอะไร
แล้วกดปิดเพลงไว้ดิ เป็นไง
พี่เอเข็นมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งห่อก็ได้จะห่อจากนู่นเลยเหรอ มันร้อนไง
กดปิดเพลง
แดดมันแรง
เออ
อ๋อเขาห่อจากนู่นมามั้ง
ฟังนี่
4-5 ส่วนส้มเอาโกดังรถให้หมดก่อน2 ลูก 4-5 ส่วนส้ม2ไม่แล้วประเด็นคือถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง ห่อมาเนี่ยถูกหรือเปล่าไม่รู้ถูกนะ
ทำอะไรวะ
4-5 ส่วนส้ม2
เพลงเดินอยู่นี่
ลำโพงวะ
ฮูดนก1
ไม่เอาไหน
เอลยืด US แดง1เสื้อสาวอวบโลก1เสื้อยืดสาวอวบโค
ลดเสียงเป็นเหรอ
วิ่งไปโดนเลย
เอาวางเลย
ไม่ได้โดนนะ
วางเลย โปโลตัวนี้โปโล
ไม่ได้โดนนะเขาเฉย
โปโลค่ะ ข้างในเป็นลายสก๊อตนะพี่โปโลตัวนี้สวยมาก ใครชอบจัดได้เลยนะพี่ราคาดีนะคะราคากลางมากเลย 2,900 บาทนะคะเอื้อมถึงทุกคนจับต้องได้100 กว่าตัวนะพี่ต้นทุน20 กว่าบาทนะคะโคลัมเบียตัวนี้สวยๆ นี่ โคลัมเบียอีกแล้วเห็นไหมมีแบรนด์ให้ลุ้นพี่เราให้ดูทั้งกระสอบเราหยิบให้ดูไปเรื่อยๆทีละตัวนะคะ พี่ดูแล้ว อยากขายอยากได้ inbox ได้เลย หน้าร้อนนี้ summer นี้แล้วแดดแรงๆนะคะพี่ต้องจัดนี่ยังใส่เลยเห็นไหม <laughs> ยังต้องใส่เสื้อคลุมเลยนะพี่นะ แดดแรงจริงๆ
ตัวนี้สวย
บางคนน่ะเขาขับมอไซค์อ่ะพี่ทำงานแบบต้องแบบ ออกแดดอ่ะเนาะ ซื้อใส่คลุม กางเกงลำลองสกอตมันเหลืออยู่ประมาณ3ลูกอ่ะลูกค้าป้ายจับมือ 2,900 นะคะ ถ้าลูกค้าจะสั่งได้เลยเหลือแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าไม่เห็นรีวิวแปลว่าของเหลือน้อยนะคะถ้างานไหนไม่เห็นรีวิวลูกค้าสามารถสั่งได้เลย ตอนนี้ Nike เคยมีคนบอกว่าถ้ามันเป็นป้ายอย่างเงี้ยมันเป็น Nike 90 ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเขาว่ามางั้นนะพี่ <laughs> หนูก็ว่าตามนะ ใช่เปล่าไม่รู้อ่ะนี่ สวยๆตัวนี้ บางทีก็ฟังลูกค้ามานะคะพี่ไม่ได้เก่งอะไรนะคะตัวนี้ก็ Nike อีกแล้ว เราฟังลูกค้ามาเฉยๆ ลูกค้าเอาไปคัดไปแยกแบรนด์กันอีกทีนึงแล้วกันนะสำหรับงานที่มันมีแบรนด์ติดไปมันจะได้มีกำไร Adidas ค่ะ Adidas ตัวนี้สีฟ้าพาสเทลของสาวๆตัวเล็กไซส์เล็ก พี่ซื้อไปพี่ก็ขายได้แบบทุกไซส์เนี่ยโคลัมเบียเนี่ยเลย
โคลัมเบีย
โคลัมเบียอีกแล้วโคลัมเบียก็หลายตัวเช่นกันนะคะ โคลัมเบีย เราไม่ได้เห็นก่อนลูกค้าอยู่แล้วนะว่ากระสอบไหนมันจะออกอะไรยังไงนะคะ ลูกค้าเป็นคนที่เปิดลุ้นเองได้เลย แต่รีวิวเราก็ตัดสดให้ลูกค้าดูเห็นตั้งแต่ตัวแรกอยู่แล้วนะคะ ใครชอบรีวิวใครซื้อรีวิวก็ได้ทุกตัวแน่นอนเช่นกันนะคะ
เจทิ้งเฉยเลย
<laughs>
ทำอะไร
มาเล่นอะไร
อะไรอยู่ หิวอะไรกินเนี่ยโอ้โหย
กินยิ่งก็พายุ มีทุกไซส์นะพี่เล็กใหญ่มีหมดนะคะซื้อไป Under นี่พี่เจน
อืม
ไหนพี่มาให้ลูกค้าดูหน่อยสิ
โอ้ยคึกอะไรกันเนาะไล่ดมเขาไอ้รวย
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
Under นะคะตัวนี้ไซส์เล็ก
มันจะดมเขา
รวยดูไอ้มกดูรวยนี่นี่นี่
สีสด ฮะ
ไล่ดมเขา ดมดาบเขานี่
มารวยไม่ทำแบบนี้ลูก
พี่ดมดีแล้ว
นั่งลง งานประมาณนี้นะพี่นะแต่ละกระสอบก็คือออกคล้ายๆกันนะคะแต่แค่ลวดลายไม่ซ้ำกันเนาะ แบรนด์ก็ต้องไปลุ้นนะคะตัวนี้แก๊ปค่ะ ลูกค้ามือใหม่บางท่านยังไม่เข้าใจคิดว่าซื้อกระสอบใหม่ก็จะได้แบบเดียวกันแบบนี้ไม่ใช่นะคะสินค้ามือสองนะ
แชมเปี้ยน
สินค้าเป็นมือสองนะคะแชมเปี้ยนค่ะ มีตรงไหนที่ เป็นโลโก้แชมเปี้ยนวะ อยู่ข้างหลังเหรอ
แขนนั่นไง
อ๋อ <laughs> อยู่ที่แขน ตัวนี้ก็แชมเปี้ยนนะคะ
หาโลโก้
ป้าย
ไม่มี
ร้านเก่า
แต่ป้าย
อะไรวะ แชมเปี้ยน ตัวนี้ก็แชมเปี้ยนนะคะ เราก็พยายามให้ลูกค้าดูนะคะว่าเฮ้ย ถ้าสมมติกระสอบลูกค้าเปิดเนี่ย เจอแบรนด์อย่างเงี้ย ลูกค้าแยกทำราคาได้นะคะ ขายแบบมือสองอะพี่ มือสองนะคะ คือแบบมันเป็นแบรนด์แล้วเป็นมือสอง คืออย่างน้อยมือหนึ่งมันราคาเป็นพันอยู่แล้วนะคะ มือสองเราขายสัก นิดนึง หลักร้อยแหละ แต่ก็แบบขายแพงกว่าตัวที่มันไม่มียี่ห้อนะคะ มีข้อต่างนิดนึง อย่าไปขายราคาเดียวกันนะคะ เสียดาย
กล้าใส่เปล่า
เสียดายเนาะ
กล้าใส่เปล่า
ใส่ตัวนี้คือแบบ มองมาเห็นมาแต่ไกลเลยนะ ใส่ตัวเนี้ย <laughs> มีทุกสีเลยตัวนี้
นึกว่าศาลพระภูมิ
มีอะไรนะ
เหลืองนมด้วย
ไม่มีเสียง
มีคนให้แก้วเลย
ฮะ
ไปดู
พี่เจนดูให้หน่อย ไนกี้อีกแล้วค่ะ
โคโลราโดอันนี้มันอ่านว่าอะไรนะ
ฮะ
โคโลราโดเหรอ
โคโลราโด วางข้างหลังเลยอะไร โชว์โลโก้ไปให้ลูกค้าดูว่า นี่ โคโลราโด เผื่อใครขับรถยี่ห้อนี้ไง ซื้อไปใส่ โลโก้เดียวกับรถยนต์นะคะ นี่อะไร ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า
เอ๊ะเอา เอ๊ะเพื่อนไม่มีเสียงว่ะ
พี่เอ โทรศัพท์พี่เอเป็นไรไม่รู้อยู่ดีก็ดับไปเฉย
ไปดูหน่อยดิ
แต่ว่ามันก็เล่นอยู่นะ แต่ว่ามันก็แค่ไม่มีเสียง
เชื่อมอยู่
ตัวนี้โคลัมเบียอีกแล้ว ตัวนี้ก็เป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์สาวๆ เผื่อแบบน้องผู้หญิงอยากได้เนาะ เอาง่ายๆคือพี่กระสอบหนึ่งมีทุกไซส์อะนะคะ ซื้อไปก็คือคะกันเลยบางคนยังชอบถามมานะคะ ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กไซส์ไหนเยอะกว่ากันตอบไม่ได้จริงๆนะคะพี่ <laughs> คำถามนี้ต้องกราบขออภัยถ้าตอบลูกค้าไม่ได้เพราะกระสอบไม่ผ่านการคัดนะคะตอบไม่ได้จริงๆถ้าหนูตอบไปว่าเล็กเยอะนะพี่ใหญ่เยอะกว่าเล็กพี่ก็ ต้องว่าหนูว่าเอ๊ะ แล้วน้องบอกอย่างนี้อย่างนั้น คะไซส์จบเลยพี่คำเดียวนะ ง่ายดีเนาะ คะกันมีทุกไซส์แล้วกันนะคะเล็กใหญ่ ใครที่แบบเอ้ยอยากได้ดูป้ายห้อยอยากได้อยากซื้อไปขาย มีทุกไซส์แน่นอนพี่ แป๊บนึงบอกให้เอาอะไรมาบ้างก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้เลย นี่ แบบสวมก็มีนะคะแบบซิปก็มี โคลัมเบียอีกแล้วค่ะตัวนี้ โคลัมเบียหลายตัวนะเนี่ย ตัวนี้ Adidas ค่ะสีเขียวสวยสวยไป
แอร์จอร์แดน
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย เกาหลีของ Forever 21 นะคะตัวนี้ ตัวสุดท้ายเขาเก็บไว้ให้แบบว่าเก็บไว้ให้ลูกค้าดูตัวสุดท้าย จอแดน เสื้อผ้าร่มนี่ไม่ แทบไม่เจอเลยนะ เสื้อผ้าร่มของจอแดนเนี่ยแทบไม่เจอเลยนะพี่ ถ้าแบบกางเกงกีฬายังเจอนะแต่เสื้อผ้าร่มของจอแดนเนี่ยแทบไม่เจอเลยน้อยมาก ไปวางเลย จอแดนไปอ่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะลูกค้าใครอยากสั่งรับไม่ทันคุณพี่มีเจ้าของแล้วนะพี่เฉลิมพลรับไปตั้งแต่แรกๆแล้วนะคะคุณพี่รับกระสอบใหม่ได้เลยใครที่ไม่ทันลูกรีวิวพี่สั่งกระสอบใหม่ไปลุ้นเองได้เลยงานก็จะต้องลุ้นแบบนี้แหละพี่นะคะลุ้นหนูก็ให้พี่ดูกันทีละตัวอยู่แล้วเนาะไม่ได้แบบลื้ออะไรนะคะไม่ <laughs> ลื้อมาหยิบไปดูให้ดูเป็นบางตัวนะคะให้ดูทุกตัวอยู่แล้วลูกค้าอยากได้สั่งไปลุ้นกันเองแคปหน้าจอแล้ว inbox ได้เลยค่ะเสื้อผ้าร่มป้ายส้มนะคะขอบคุณค่ะ